โอ้ Chained Together เหี้ย
โอ้ยเฮียเกมจริงกูเล่นแม่งยังไม่ผ่านเลยสัตว์
โอ้กูเข้าได้ไปมันจะเล่นได้กี่นาทีเชียววะ อธิบายระบบ member กับ sub ของช่องสั้นๆ ถ้าเป็น member ของ YouTube ก็จะได้ 1. ดูคลิปก่อนที่จะปล่อยลงสาธารณะ 2. ได้ดูไลฟ์ย้อนหลังที่บางวันมีเนื้อหาอันตรายเกินไป 3. ได้เข้า Discord เฉพาะ member 4. ได้ดูวิดีโอลับที่มีแต่ member ที่ได้ดู ซึ่งเริ่มต้นเพียงเดือนละ 20 บาท ส่วนถ้ากด sub ใน Twitch นะครับก็จะได้สิทธิพิเศษเหมือนกับของ YouTube เลย แต่ว่าเวลาดูไลฟ์ใน Twitch เนี่ยก็จะไม่โดนโฆษณา แล้วก็ได้แต้มช่องเยอะขึ้นเอาไปแลกมงตีนจริงจังหรือว่า sub ฟรีก็ได้ ซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงเดือนละ 69 บาท ขอบคุณทุกคนที่ชอบและสนับสนุนคลิปของผมด้วยนะครับ
ไปไหนพี่อ้ำ
มาดีอ้ำ
เหี้ยพวกโบบอก
เฮ้ยเอา
โอ้ทีมันดึงเชือกยังไง
นี่มันดึงได้เนี่ยมันกด E ดึงได้
โอ้ยใครดึงกูกลางทาง
ค่อยๆตรงนี้ค่อยๆนี่อันนี้ละเออนี่
speedrun เรา speedrun
ออกมาไหม
โอ้โหหมุนเฮียอะไรขนาดนั้นวะนะแล้วคุณนานตกจังอ๋อไอ้อ้ำแม่งอยู่ข้างบนอีก
ช่วยด้วย
เออ
แล้วไปไหนไอ้เฮียมาตรงนี้ทำไงต้องลงไปขึ้นมาใหม่อยู่ดีป่ะ speedrun speedrun มา
อย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรก
วางนั้นตรงนี้
เฮ้ยใครดึงกู
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยว่าอยากได้เหรียญน่ะ
โอ้ยโลกเฮ้ย
ไม่เอาเหรียญไปเลยเอาเหรียญยังอยู่นี่หว่าเหรียญ Roblox เลยด้วย
โทษทีทีม
มันกว่าจะดึงได้มันยาก
เฮ้ยได้แล้วได้เหรียญแล้ว เฮ้ยปั๊มเหรียญปั๊มเหรียญเหรียญเกิดใหม่รัวๆเลยเอาเหรียญเอาเก็บซ้ำไม่ได้
โอ้ยเดี๋ยวว่าอันนี้ต้อง
อย่างนี้เหรอ
ไปทางขวาดิ
เฮ้ย
ไม่ตรงใจพี่แป๊บนึง
เฮ้ยใครเบรกวะเฮ้ยคู่นี้แม่งช้าว่ะไอ้เหี้ยพวกเราแม่งเซียนแล้วเว้ยเฮ้ยแม่งงงอะดิทำไมพวกกูโคตรเร็วอะพวกกูเล่นมาแล้ว10 รอบกูวิ่งเลยอะ
เซียน
เซียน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 
เฮ้ยเฮ้ย
เว้าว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 
ใจเย็นใจเย็น
เว้าว
ใจฉันน่ากลัวเกมผีเมื่อกี้
เฮ้ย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 
นึงพี่โอ้ผมว่าเราแย่แล้วว่ะโอเค
ไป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 
โอ้ย
เกมนี้ไม่มี checkpoint หรอ
เฮ้ย
โอ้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 อย่าดิ้นอย่าดิ้น
เชื่อฟัง
ว้าวทำไมมันไปฝั่งนั้นวะนะว้าว
เอ๊ะ
กูดึงนี่ลงมาแม่งเลย ดึงลงได้ด้วยเหรอไอ้เหี้ยเอากูติดเลยกูติดในหินเอานี่ไงมาแล้ว
เอาดีพี่
ไปนะเอา1 2ไป
กูไม่ดึงกูขึ้นกูลงกู
ไปไหนดีวะตรงแล้วกันเฮ้ยเฮ้ย
นี้เราจะสตีหลุดไปพี่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไหน
ทางนี้ทางนี้
สามัคคีพี่สามัคคี โอเค
เฮ้ย
โอ้เฮ้ยที
เราต้องหามุมไม่เจอแล้วโอเคเจอแล้วพี่ โอ้
ไอ้เชี่ยหมา
โอ้ แล้ว
เดินดิเดิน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 
ไม่ได้ลืม
ไอ้ดิวมันจะเล่นเหรอ
เข้ามาแล้วนะ
เอามาดิ
ลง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 ดิ
วู้ฮู้แล้วดูนะกว่าจะถึงพื้นนะไอ้เหี้ยแม่งฟิสิกส์กันและกันอ่ะ มึงล่อนลงไปเพื่อน
เฮ้ยกูเห็นว่ามึงลงมาแล้วไอ้เหี้ย
เล่นกันใหม่
แล้ว
อ๋อ
ตัดเชือกยังไง
reset ได้ปะ อ๋อ reset
โอ้เรากูไปด้วยเนี่ย
เริ่มไงอ่ะ
เนี่ยไป speedrun
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โทษทีที
เฮ้ยเฮ้ยมันดึงใครทำไมดึง
ใครมันดึงหลังวะใครมันดึงหลัง
เฮ้ย
ไปนะ
ไปไปไป
เฮ้ย
เฮ้ยใครมันดึงหลังไงเฮียดึงหลัง
ดึงยังไงอ่ะดึงยังไงน่ะแป๊บนึงนะ
ทำ
ลงแม่งเลย
เฮ้ยไอ้กิ้งเหรอไอ้เหี้ย
แล้วทำไมกูไป
เฮ้ย ไปเลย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 
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
เอาแล้วมึงกูปีนฝั่งเนี้ย เฮ้ยกูรอดเว้ยมึงดูดิมึงดูกูดิ
แล้วมึงขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวเลยขึ้นมาพี่
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ไหนไอ้ทุงทุงแอคผมมา
อยู่
ไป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 
ตื่นตระหนก
กูดึงหลังอยู่กูดึงหลังอยู่แป๊บนึง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยกูจะสุดลำ
เอ้า
โอ้วิ่งหมดเลย
ปีนกูปีนกูเกาะอยู่
โอ้โอ้
โอเคโอเคนะ
ไป
เออโอเคได้อยู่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 
ไม่จับไม่
รอก่อนรอไปพร้อมกันรอไปพร้อมกันรอ
ไอ้มันทาเจลหล่อลี่หน่อย
ปึ๊บไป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 ขวาไปขวา โดด
ไม่ใช่เกมผี
ไป
ไม่เห็นพี่กี้เลย
ไปเอ้ย
โอเค
ถ้ามันไม่ใช่ Roblox นี่เราน่า
โอ้ย
เฮ้ยมันที่นี่ก็ล่วงทุกงานเลย
โอ้ยทุกครั้งที่กระโดด
ไป
ไปนี่
ไปเอาไอ้เชี่ยแม่งพูดจ่าคนอื่นไป
โอ้ยตัวกูดุ้งเฮียอะไรเนี่ย
เรียงครับเรียงหน่อยเฮ้ยมันเริ่มสูงแล้วเริ่มน่ากลัว
ไปเลยจุ้งไปเรา speedrun เลย เตรียมโดนนะ1 2ไป
โอ้ย
เว้ย
ไป
เว้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ย
เออแล้วกูมาอยู่ที่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้แล้วมันเริ่มใหม่เลยทีม
ลัดไปตรงไหนได้บ้างอะตรงนี้เหรอ
ไม่ได้นะ
เฮ้ยเราปีนโซ่นะปีนโซ่นะ
ชาร์จพลังชาร์จพลังโซ่เนี่ยโซ่ขึงเหรอโอเคนะลงเล็งโซ่ขวานะ1 2ไปวู้ฮู้
ไปแล้วอ่ะวู้ฮู้อุ้ยแล้วฟิสิกส์แม่งโหดอะเกมเนี้ย
โอเคทะลุโอ้โหยเราเป็นแล้วเราเป็นแล้ว เราเล่นเป็นละ
หลุดเดียวจัดหลุดเดียวจัด
ต้องวิ่งกันนะเราห้ามย่อแล้ว พี่ย่อเขียนวะ
ไปเว้ย
ไปเว้ยไปเว้ย
ไปเว้ยไปเว้ย
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
ไปโลนหน้ากูเอง
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
อ้าวทำไมเหลือกูคนเดียวเนี่ย
ช่วยด้วย
ดึงกันเฮ้ยมึงนิ่งดีมึงนิ่งดี
พี่อาร์มอยู่กับผม
โอ้ยทำไมสั่น
เฮ้ยกูล่วงกูล่วงไม่ไปไหนเลยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้คู่รัก
เฮ้ย
โอ้
โอ้
เฮ้ยมันโง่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 โอ้คุย
โอ้
มันโง่มันโง่
แม่งเราก็โง่พี่
ไอ้สัตว์
เฮ้ยไปไหน
โอเค
ใครรีบเหรอ
ไอ้อ้ำ
โทษทีพี่ เอาหรือเผื่อวิ่งเฮีย
เฮ้ยเอา
ใครกด shift ใครกด shift ใครกด shift
เอา
ขึ้นมาแล้วกูขึ้นมา
เอา
ผมเหลือที่ล่วง
กูขึ้นกูยืนอยู่
เอา
ไปก่อนเลย
กูยืนอยู่
เอ้ยเอ้ยจะฝังแล้วพี่ไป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 
ใจเย็นใจเย็น นั่นใหญ่เหี้ยเฮ้บ
เอา ไป
เฮ้บ เฮ้บ
ไป
ไป
เฮ้บ
ไป
ใจเย็นใจเย็น
ไปดิ
แฟงใจเย็นพี่
ไอ้หมาพักหล่นไอ้เหี้ยไปไปไปโอ้ยตัวบักตัวบัก
ออกขวาออกขวา
ฮึบโอเค
เราเริ่มรู้ใจกันแล้วพี่มา
เออ
เออ ปึ๊บ
เออ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตีลังกายี่แบ็คฟลิปพี่สัส
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ครับ เดี๋ยว
หนึ่งสอง
ไปไป
ปึ๊บ
ใครเป็น
เหี้ยแม่งไม่ตรงกันจังหวะนะ
พี่เล่นกันเป็นทีมแบบเนี้ย
โอ้ไรเหี้ยโซ่โอ้โห
โอ้
เอาไรเหี้ยมันมุดไปไหนวะน่ะ
ดึงกูดี
หามันไม่เจอน่ะค่อยๆนะเนี่ย ค่อยๆค่อย
เกม
เครื่องติดเครื่องติด
ๆค่อยๆ
เออใครล่วงไปแล้ววะนะ
เฮ้ยทุกคนบอกค่อยไปก่อนเพื่อนเลย
ดิว แป๊บนึงพี่ดิว ข้างหน้าข้างหน้าแป๊บนึง
เฮ้ย
ว้ายวิ่ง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 
หลุมนะหลุม
ไม่ใจเย็นนะไอ้เหี้ยนี่มาถึงตรงที่เราอยู่ล่าสุด
หนึ่งสองไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
ใจเย็นใจเย็นทีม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 
ไอ
โอ้
เออไอ้เหี้ย
ไปเวิร์ดอะกูอ่ะเดี๋ยวเออ
กูอยู่กูอยู่กูอยู่
เดี๋ยวพี่เอา
เอา
มี
รอ
หนึ่งสองสาม
อ๋อมี
ไอ้เหี้ย
วู้ฮู้
ไป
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 ฮึบ ฮึบ
ไป
ใช่ไหม
ว้าว
ไปไปไป
ไป
ฮึบ
เออ
ตรงนี้แหละ
มาแล้วเราเข้าถ้ำมานะ
ไปไง
เอาแล้วชาร์จพร้อมกันนะเจ
ใจเย็นใจเย็นโอ้เชี่ยเอาละเอาละช้าง
มึงดึงไอ้อ้ำไปกัน เออนี่ไงไป
ผ่านดิ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตามกูมาตามกูมา
ตรง
ไปไป เอ้า
เฮ้ย
ขึ้นไง
อัพอัพ
ขึ้นไง
อัพ
ไปหนึ่งพี่ไปหนึ่งไปหนึ่งกด
โอเค
อัพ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 โอ้
อึ๊บ
โอ้
เฮ้ยอัพอัพ
อึ๊บโอเค
เอา
ใครน้อย
ทำไมกูนอนอ่ะ
โอ้โหกูเหยียบศพไอ้จิว
แม่งลอย
อึ๊บโอเค
วู้ฮู
เฮ้ยใจเย็น้นะเนี่ยใจเย็นนะหนึ่งสอง
เฮ้ย
รอ
ไป
เฮ้ยใจเย็นเชี่ยอะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกลับมาก่อน
เฮ้ย นับจังหวะไม่ถูก
อันนี้อันต่อไปนะอันต่อไปนะหนึ่งสองไป
มา
สองไป
ฮึบ
อึ๊บ
โอ้ย
มีใครล่วงไหม
ต่อ
เฮ้ย
มีใครล่วง
ไปไปไป
เดี๋ยว
ต้องต่อเนื่อง
ไปไปไป
ลงอันนี้ลงอันนี้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อ
ไปไป ไป
อะไรนี่อะไรนี่
เนื่อง ต่อเนื่องต่อเนื่องก่อนต่อเนื่องก่อน ไปต่อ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 
ไปเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอาซ้าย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 เอาซ้ายอีกซ้ายอีกเอาตรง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 
โดดข้ามไปก่อน ไปไปไป
ตรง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 
เออ
โอ้ยเหี้ยวุ่นวายจังวะหมดเลย
เออ
เฮ้ยมันมี
ไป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 เฮ้ยถอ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 ย
เออ
ไป
มันจะ speedrun เอานะอย่างนี้มันจะจบไวเอานะ
แล้วกูเริ่มช่ำอ่ะ
My god โอ้ my god
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยไปไปข้ามข้ามข้าม
ลื่นเลย
ไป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 
ไป
ไป
วู้ฮู้ทุกคนไปคนสวย
อุ้ยไม้มีรูนะ
เอ๊บ
อึ๊บ
เอ๊บ
อึ๊บ
เออ
เอ๊บอ้าอ๋อต้องขึ้นต้องขึ้นนี้
โอ้ข้างล่างมันมีที่ให้อันนี้อยู่มันมีบันไดให้ขึ้นด้วยข้างล่างมันมีที่ให้ขึ้นมาแก้อยู่
ต้องขึ้นอันนี้ขึ้นอันนี้
เออ
มีขึ้นมาแก้
ต้องโดดต้องโดดต้องโดดนะต้องโดด
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เฮียนี่ยืนชิวเลยอ๋อแม่งโลกโยกปฐ
เอาไอ้เหี้ย
โอ้
พี เอ้ยคุยเหอะไอ้อ้ำแม่งยืนชิว
เฮ้ยมึงโดดข้ามสายฟ้าเลยไอ้สัตว์
นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใครติด
ไอ้จิมมี่
เฮ้ยกูไปด้วยเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยสวยแล้ว
นี่กูดึงลงมาแม่
หนึ่งสอง
อ๋อสาม
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ดำมืด
เฮ้ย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 
ไอ้ยัง เออเอาไปทีละคนได้นี่หว่าไปมึงต่อคิวกันไป
เฮ้ย พี่
ไป
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
อ๋อบักจิมมี่บักจิมมี่ โอ้เอาแล้วมึงดึงกันไปแล้วเอากูไปด้วย
เอามึง ปึ๊บ
เอาไปนะหนึ่งสอง
กูมาด้วยแม่งเลยสัตว์
ปึ๊บ
ไปนะโอเค
ไปไหนต่อเนี่ยทีเนี้ย
อุ้ยอย่างนี้เฮียอะไรอ่ะ
แล้วมันมีที่ผลัก
เฮ้ย
ไม่กลัวเว้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ดีนะมันไม่เอาพวกกูลงไปด้วยมันยังปานีนะ
ไป
ไป
อ้าว
ไปนะ
โซ่
ไป
โดดได้
โอ้ตรงนี้มันมีพื้นดีๆเต็มเลย
ไป
ใจเย็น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 
ไป
ดึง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 หน่อยดึงหน่อย
เฮ้ยอย่าดึงกู
อยากใช้พื้นแล้วเหรอ
โอ้ยเหี้ยโซ่แม่งถึงพื้น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูช่วยดึงกูช่วยดึง
โอ้ยตัวกูนิ่งเลยพี่โอเค
แล้วกูไปไหนเนี่ย
เฮ้ยอยู่นิ่งๆไอสัตว์ไปนะหนึ่ง
ไปนะ
หนึ่งสอง
สอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
แม่งไป
เหี้ย
แม่ง
นับทำไม
สอง ขึ้นมาหนึ่งมาสองแม่งไปแล้วอ่ะ
เหี้ยนักร้องนำ
ไป
ว้าว
นั่นไงนั่นไง
ว้าว
รอดได้ไงวะ
ไม่ต้อง
เฮ้ยนี่โหดเลยสเต็ป
ดูสเต็ปดี
โอ้ยอันนี้คือ
ตัวเองเลยอันเนี้ย
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยเอ้าแล้วมึง
เฮ้ยเนี่ยมันโดดขึ้นได้เนี่ย
ขึ้นมา
ขึ้นไปได้เลยเหรอ
เออ
อ๋อเอาอย่างนี้กูขึ้นรัวเลยนะสัตว์
ขึ้นมาแล้ว ทำหน่อยทำหน่อย
เอา
กูสเต็ปลมโชยนะเอาโอ้โหเชือกกูจะขาดอยู่แล้ว
รอก่อนรอก่อนไอ้เหี้ยแม่งเจอพวกกูสุดบั๊ก
นี่ไง
อึ๊บ อึ๊บโอ้เชือกกู
อ๋อไม่
พัน
เรา
แม่งเชือกวิเศษ
โอ้ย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 
ต้องลงไปขั้นหนึ่งเพื่อกระโดดต่อเห็นนะมันจะมีแท่นอยู่
โอเค อ๋อนี่อันนี้
มา
ไป
เอาไป
ไป
โอ้
โอ้
ไปนะหนึ่ง
เร็ว
ไป
สองปึ๊บ
ไป
ปึ๊บ
ไป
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 ปึ๊บ
ไป
มันไม่มีพื้นแล้วนะพี่
ไป
ไปเฮ้ย
อ้า
โอ้
โอเค
โห
หนึ่ง
เว้ย
โอ้ไม่มี
โอ้
ไม่
โอ้
มีเลย
วิ่งด้วยหรือเปล่า
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เราสเต็ปโหดแม่แบบวิ่งต่อเนื่องเลยนะไปหนึ่งสอง
เออ
เฮ้ย
สามไป นี่ไง
เฮ้ยโหดๆเลยเนี่ยทีมเนี่ยพี่
โอ้แม่งอย่างเซียนน่ะแม่งสิงสมองเว้ย
โอ้แต่ละคนแม่ง reflex อะ
ไอ้
ไปไหม
โอ้ย
เหี้ย
หยุดก่อนไหมพี่หรือไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปซ้ายนะเอาไม่ทันแล้วเอาซ้ายเนาะซ้ายใหม่ซ้ายใหม่
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เออโอ้ โอเคได้อยู่ได้อยู่
รู้ไหม
อยู่ได้อยู่ได้ยืนไปก่อนยืนรอไปก่อน
โอ้ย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 
อะไรมันจะไปไหนมันจะพาเราไปไหนเนี่ย
เฮ้ยไอจิวมึงอ้อมไปไหนเนี่ย
ไปอยู่ล่างสุด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันพา
เฮ้ยเดี๋ยวพี่มันดูดมันดูดมันดูด
อ๋อหมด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 
มันดูดมันดูดมันดูด
ไม่นะ
โอ้
กูยังไม่อยากตาย
ยังอยู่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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กูยังไม่อยากตาย
กูยังเหนียวอยู่กูยังเหนียวอยู่โอ้
ตัวกูเป็นอะไรตัว
อยากมีชีวิตอยากมีชีวิตไอ้เหี้ย
ไม่นะ
เฮ้ย
ไม่น่าใช่พี่ลอง reset ตัวไหม
ดูเอาแล้วกูออกนอกแมปเหรอ
reset ตัวแม่งก็ไปโผล่นั้นอีก เฮ้ยข้ามชายแดน
เออตัวกระจาย
แล้วขากูหาย ขา
ไอ้เหี้ย
ขาผมหาย
ไอ้เหี้ยพิการกฎของการเล่นเกมนี้ขาหาย
เกมเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย ดิ้มเลย
เอ้าไอ้เหี้ย
นี่เป็นไรตัวมันเดินไม่ได้วะมันโดนโซ่ลังเหรอ
โอ้
โซ่ล่องหนเหรอ
เหี้ย
พี่จิวพาไปไหนไปแล้ว
เอาไม่นี่
เออ
ช่วยกูด้วยไป
ตายเลยเหี้ย
ไม่เห็นไหม กดไลค์ให้ด้วย ตีนกดไลค์